สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูกล้วยน้ำว้าที่ผมปลูกไว้ ริมคูสระนะครับ มีอยู่ สี่สิบ ต้นที่เห็น ตอนนี้ก็เข้าสู่สัปดาห์ที่สามหลังจากที่ ปลูกไปแล้วนะครับก็คือสามอาทิตย์นั่นเอง ตอนนี้นะครับใบก็จะออกอยู่ประมาณสามใบนะครับ สามใบ อาทิตย์ละหนึ่งใบนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็จะขุดหลุมประมาณสักหนึ่งศอกนะครับลึกหนึ่งศอกกว้างหนึ่งศอกเท่านั้นเองแล้วก็เอาปุ๋ย ขี้วัวมาผสมคลุกเคล้า โรยด้วยปูนขาวนะครับเป็นการฆ่าเชื้อราเชื้อโรค ที่จะมากับ ดินแล้วก็มากับปุ๋ยอย่างเงี้ยเป็นการป้องกันพื้นฐาน อีกอย่างก็เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดโรคตายพายเพราะว่าไอ้ปูนขาวเนี่ยมันสามารถ ช่วย ปรับสภาพดินถ้าดินเป็นกรดมันก็จะกลายเป็นกลางนะครับ ความกว้างนะครับ แนวคูสระก็มีเพื่อนๆสอบถามมาว่ากว้างเท่าไหร่ ผมวัดดูแล้วประมาณเจ็ดเมตรนะครับตั้งแต่จุดนั้นมา ถึงตรงนี้เจ็ดเมตร แล้วก็กล้วยตรงนี้ความห่างที่ปลูกก็อยู่ประมาณสาม เมตรครึ่ง ต้นจากต้นนั้นนะครับมาต้นนี้สามเมตรครึ่ง ส่วนแถวนี้นะครับก็สองเมตรครึ่งนะครับ สองจุดห้า เมตรเนี่ย ตรงนี้ก็จะใช้ รถซาเล้งนะครับรถมอไซค์พ่วงข้างเนี่ยเอาไว้ขนปุ๋ยขน อะไรต่างๆนะครับผ่านจุดตรงนี้ไปเพื่อลำเลียง ปุ๋ยไปทางนู้นนะครับ เนี่ย ก็มีเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์บอกว่าเอ๊ะมันถนนมันแคบไปรถวิ่งผ่านไม่ได้นะครับคือจริงๆไม่ได้เอารถยนต์วิ่งผ่าน จริงๆตรงนี้เอาให้รถซาเล้งนะครับรถมอไซค์พ่วงข้างวิ่งผ่าน ผ่านได้นะครับนี่ร่องรอยร่องรอยผ่านไปปกติ เนี่ย ผมก็จะใช้ฟางนะครับมาคลุมปกคลุมหน้าดินเพื่อให้มันชื้นนะครับนานๆทีรดน้ำหน่อยวิธีการรดของผมก็ใช้เนี่ยตัก ทำเองนะครับ ดี ไอ วาย เอาเหล็กมาท่อนหนึ่งนะครับตัดมาท่อนหนึ่ง มัดไว้กับถังสีนะครับแล้วก็ ตัก หนึ่งถังต่อหนึ่งต้นนะครับตักไปเรื่อยๆเล่นๆสี่สิบต้นก็ตักไปเรื่อยๆตรงนี้สี่สิบนะครับตรงนู้นก็มีอีกนะครับ เนี่ยสวยงามนะ ดู กล้วยน้ำว้าพันเตี้ยวิธีการปลูกของผมก็ บอกไปเมื่อสักครู่นะครับก็ตัดห่างจากพื้นดินเนี่ยขึ้นมา ตัดทิ้งเลย ประมาณหนึ่งศอกโดยประมาณนะครับโดยประมาณ ทีนี้มันก็จะแทงใบออกมา สัปดาห์ละใบนะครับ สัปดาห์ละใบตอนเนี้ย สามสัปดาห์แล้วก็จะมีอยู่สามใบเนี่ยเนี่ย ใบ ใบแรกนะครับใบแรกนี่ร่องรอยการตัดไหม ใบแรกโผล่มาใบที่สองใบที่สามก็โผล่ไปเรื่อยๆมันจะมีการเจริญเติบโตไปเรื่อยๆมัน มันมีแบบว่ามันไม่หยุดชะงัก มันโตไปเรื่อยๆไม่หยุดชะงัก เดี๋ยวจะพามาดูต้นที่ไม่ตัดนะครับว่ามันเป็นยังไงต้นไม่ตัดนี่มันจะ หยุดชะงักการเจริญเติบโตนะ นี่นะครับเพื่อนๆอย่างต้นนี้เป็นกล้วยหอมทองต้นนี้ผมไม่ได้ตัดนะ ถ้าไม่ตัดเนี่ยมันจะหยุดชะงักการเจริญเติบโตไป ไปหลายสัปดาห์นะจนกว่ารากมันจะเดินพอรากมันเดินแล้วเนี่ย มันก็จะค่อยเจริญเติบโตขึ้น แต่ต้นเล็กๆอย่างเงี้ย ไม่ตัดก็ไม่เป็นไรแต่บางคนเนี่ยต้นหนูยาวยาวสูงมากสูงมากลีบเล็ก แล้วก็สูงไม่ยอมตัดนะครับมันก็หยุดชะงักมันไม่เจริญเติบโตแล้วต้นมันก็ไม่มีการขยายครับมันขยายไม่ได้คือมันจะ มันจะไม่อวบไม่โตขึ้นนะครับแต่ถ้าเราตัดลักษณะแบบเนี้ย เดี๋ยวไอ้พวกนี้มันก็จะหลุดลอกเร็วนะครับมันหลุดลอกเนี่ยกาบกล้วยตัวนี้หลุดลอกปั๊บมันก็จะมีการขยาย ขยายกาบ ใบตัวใหม่ขยายกาบใบตัวใหม่ต้นมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะว่าไอ้เนี่ยมันหลุดลอกเร็ว อันนี้ก็เป็นข้อดีในการตัดปลูกนะครับ ตรงนี้ก็กำลังทำสะพานนะครับ ไม้หมดแล้วไม้ยูคาหมดแล้วเดี๋ยวจะหามาใหม่ กำลังทำสะพานข้าม โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ